ก็จริงๆแล้วอะ พ่อแม่ก็ไม่ได้ต้องการให้แบมเป็นคนที่ต้องประสบความสำเร็จหรือต้องการเห็นลูกขึ้นไปเป็นคนใหญ่คนโตหรือว่าคาดหวังอะไรกับแบมอะครอบครัวเราก็แค่ต้องการมีความสุข อยู่ ด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา ได้กินข้าวอร่อยๆด้วยกัน แล้วก็ พ่อแม่ก็ เลี้ยงแบมมาอย่างดีมากๆแบมก็เติบโตมาอย่างดีมากๆอยากให้ พ่อแม่เชื่อในตัวแบม แล้วก็ ขอบคุณทุกอย่าง ที่ ทำให้แบม อยากบอกว่าสิ่งที่แบมออกมาทำแบมไม่ได้ทำผิด และแบมคิดอย่างถี่ถ้วนแล้ว ขอให้ทุกคนเชื่อในตัวแบมโดยเฉพาะพ่อแม่
ก็ คลิปนี้ถึงพ่อกับแม่นะ ถ้าได้เห็นคลิปนี้แล้วก็แสดงว่าตะวันก็ได้ถูก ส่งตัวเข้าเรือนจำเรียบร้อยแล้วล่ะ จริงๆตอนแรกไม่รู้จะบอกพ่อกับแม่ว่ายังไงดีเลยด้วยซ้ำตอนแรกไม่กล้าบอกว่าจะทำอะไร ก็เลย ใช้วิธีการโทรหาพ่อเอา แล้วก็บอก แต่พ่อก็ รีบขับรถกลับมาบ้านแล้วก็มาคุยกัน พอได้คุยกัน จริงจังเนี่ยก็ ดีใจที่พ่อกับแม่เข้าใจนะ คือพ่อกับแม่ก็รู้แหละว่า คงห้ามไม่ได้ แต่ พ่อพูดมาคำหนึ่งที่ว่าขออย่างเดียวขออย่า เข้มแข็งเกินไปได้ไหม อ่อนแอบ้างก็ได้ คือพอวันได้ฟังจากพ่อ พ่อรู้ไหมว่า ความเข้มแข็งที่ตะวันเป็นตะวันทุกวันเนี่ย คือ วันได้มาจากพ่อนะ ได้มาจากทั้งพ่อและแม่เลยความเข้มแข็งนี้ คือคงจะ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเหมือนกัน ไม่รู้ว่า ตอนนั้นไม่รู้ว่าจะพูดอะไรอีก ตอนนั้นแม่บอกว่า ขอกอดหน่อย ซึ่ง จริงๆเราก็ไม่ได้กอดกันบ่อยอะไรกันขนาดนั้นหรอกแต่ว่า จะ ออกมากอดอีกให้ได้ จะ เอาเป็นว่า ขอให้พ่อกับแม่รู้ไว้ว่าความเข้มแข็งที่ตะวันเป็นตะวันทุกวันเนี้ย ได้มาจากพ่อกับแม่นะ แล้วก็ รักพ่อกับแม่มากๆอะไร ไว้เราเจอกันอีก